เราเน้นหอม ให้มากที่สุดคือหอมเนี่ยเขาจะนำพาให้ส่วนประกอบของเรานี่หอม หอมมาก นะคะ แล้วก็ คือกลิ่นหอมเนี่ยมันจะออกข้างหน้าออกหน้าเลย แล้วมันจะเป็นน้ำพริกแบบว่า สมุนไพรที่ว่าออกมาแล้วหอมสมุนไพร แล้วก็ตะไคร้ก็จะตามมา คืออันดับสองคือมันไม่เหมือนใครนะน้ำพริกอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า คือไม่มีอ่ะน้ำพริกสมุนไพรตะไคร้ปลากรอบคือเราทำน้ำพริกแล้วใส่ตะไคร้ ค่ะนี่คือจุดเด่นของน้ำพริกนะคะ เพราะเขาจะมีสโลแกนว่าน้ำพริกสมุนไพรตะไคร้ปลากรอบเผ็ดแซ่บอร่อย
เมื่อพูดถึงอาหารท้องถิ่นของชาวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ มีเมนูหนึ่งที่ได้รับความนิยมและถือเป็นอาหารที่ถูกสุขลักษณะสะอาดปลอดสารพิษ อย่างน้ำพริกสมุนไพรตะไคร้ปลากรอบ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านหนองคูตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัย จนได้รับรองมาตรฐานจากอย.และได้รับคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป 4 ดาว สำหรับจุดเด่นของน้ำพริกสมุนไพรตะไคร้ปลากรอบก็คือการทำน้ำพริกแต่ใส่ตะไคร้ และจะเน้นหอมแดงที่จะทำให้ได้กลิ่นหอม และวัตถุดิบสมุนไพรที่ใช้ก็จะมาจากชุมชนเองและยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยอาทิปลาดุกที่เลี้ยงเองหอมตะไคร้กระเทียมพริกชาวบ้านปลูกเอง จึงทำให้มั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัย สำหรับส่วนประกอบของน้ำพริกประกอบด้วยปลาดุกเกลือข่าซอยตะไคร้ซอยใบมะกรูดเปลือกพริกแห้งกะปิกระเทียมหอมแดงน้ำตาลปี๊บซอสปรุงรสน้ำมะขามเปียกและน้ำมันพืช เริ่มขั้นตอนการทำน้ำพริก ก่อนอื่นก็นำตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมข่าพริกแห้งมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆและตำให้ละเอียดอีกรอบ จากนั้นก็นำไปแยกทอดให้สุกกรอบทีละอย่างแยกพักไว้ นำเนื้อปลาดุกมาทอดและเอาเฉพาะเนื้อปลามาตำให้ละเอียดจากนั้นให้เตรียมน้ำราดโดยนำน้ำมะขามเปียกมาปรุงรสกับเกลือซอสปรุงรสน้ำตาลปี๊บปรุงรสให้ออกเปรี้ยวหวานพอดีจากนั้นให้นำเนื้อปลาดุกทอดที่ตำละเอียดแล้วนำข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมมาคลุกเคล้าให้เข้ากันและนำน้ำมะขามเปียกที่ปรุงรสแล้ว มาผสมคลุกเคล้ากันอีกรอบและชิมรสชาติตามความต้องการ จากนั้นก็นำไปผัดให้แห้งเข้ากันเท่านี้ก็สามารถเสิร์ฟน้ำพริกสมุนไพรตะไคร้ปลากรอบเมนูสุดฟินพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆได้เลยครับ